ว่าเมนูนี่เด็ดไม่ธรรมดาจริงๆ มาครับผมเฮ็ดเมนูกินข้าวครับผมเมนูแบบบ้านๆนะครับเนาะแบบเด็ดๆหน่อยนึงนะครับเนาะ นานๆจะกินเทียครับผมเนาะจะได้เมนูแบบนี้ อันนี้นะครับผมเป็นหนูนานะครับผมเนาะเอามาแต่บ้าน นี่จะเฮ็ดเป็นเมนูอัน ก้อยใส่บักม่วงครับผมเนาะสับมุนๆใส่บักม่วงนะครับเนาะ เราจะมาใส่สับใส่บักม่วงนะครับเนาะ มาครับผม นี่ เมนูแบบนี้ก็แซ่บด้วยครับผม ลองเบิ่งลองจัดด้วยครับเด้อ นี่เมนูแบบบ้านๆของแซ่บ นี่ออกได้ สับมุนๆใส่บักม่วงนะครับใส่ข่าผมนะครับเนาะ อันนี้จะเป็นข่า ข่านี่ผมจะไปเผาก่อนนะครับเนาะ ไปเผาสับๆใส่กันเลยครับ นี่บักม่วงบักม่วงน้อยครับผมบักม่วงน้อย จังหอมนะครับเนาะ อันนี้ออก แข็งครับผม ม่วงหน่อยจังหอมเด้อพี่น้องเด้อ ม่วงหน่อย เอามาแต่บ้านมันเหี่ยวหมดแล้วล่ะ แถวกรุงเทพมาที่หายากเนาะม่วงหน่อยส่วนมากมีแต่ม่วงเบาเนาะ มะม่วงใบโบกครับผม นี่ ซับให้เข้ากันไปเรื่อยนะครับเนาะ มาครับผมซอยใบมะกรูดใส่น้ำครับผม นี่ซอยเป็นฝอยๆนะครับจังหอมนะครับเนาะจังหอมครับผม นี่ ตามด้วยลูกโดดครับผมเพิ่มสีสัน นะครับ ไปโคโลเคเลไปเลยครับผม รสจิตจัดเนี่ยนะครับเนาะ บักม่วงข่า บักม่วงน้อยนะครับมันจังหอมครับผม บักม่วงทั่วไปมันบ่หอม บักม่วงน้อยมันจังเป็นเอกลักษณ์นะครับหอมแบบ สุดยอด ลองมาครับม่วงน้อยบักม่วงใบโบกด้วยครับเด้อ ครับผงแซ่บผงนัวครับผม ข้าวคั่วครับ อันนี้ผมจะใส่บักพริกนี่แหละครับ พริก จิตจัดจิตจัดจิตจัดแล้วจีแซ่บ ขอใส่เกลือนะครับเนาะ นี่ ไป กะอย่างเดียวครับผม แบบนี้ก็แซ่บพุยๆแห้งๆนะครับเนาะ เมนูแบบบ้านๆแต่รสชาติบ่ธรรมดา นี่นานๆกินเที่ยครับผม เราใส่เกลือมันจะ ลงล็อกพอดีเลย หอมรวมครับผมลงไป บอกว่าเมนูนี้ เด็ดแท้ ครับผม ก้อยหนูใส่บักม่วงย่างก้อยนะครับแซ่บลองเบิ่งนะครับเนาะ แบบนี้เมนูบ้านนานๆกินที บอกว่าเมนูนี้เด็ดไม่ธรรมดาจริงๆ มาลงจานรู้เรื่องครับผม แบบนี้ก็แซ่บ ผักกระโดนนะครับผักติ้วผักเม็กนะครับแบบบ้านๆนะครับเนาะเมนูนี้ นี่ ครับทีมงานกินน้ำกันครับผม จัดไปครับผม ย่างก้อยหนูใส่สับใส่ม่วงใส่คา ลองเบิ่งเด้อบักม่วงหน่อยนะครับแห้งหอม เป็นฤดูกาลนะครับบักม่วงไปครับผมของแท้ลาบยโสซิ่งแซ่บครับผม